สวัสดียามเย็นฮะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ดีมพอมีเวลาเนาะเพราะว่าวันนี้ดีมไม่ได้ทำเมนูปันสุขส่งในรอบของเย็นวันนี้นะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยกันแล้วกันนะ วันนี้ดีมก็มาชดเชยด้วยการเล่าเรื่องราวของความมั่งคั่งสไตล์ทอฝันพันธุ์ไทย ให้เพื่อนๆฟังดีกว่านะเพื่อนๆเพื่อนๆฟังไปก็ดูภาพประกอบไปด้วยกันแล้วกันภาพอาจไม่ตรงกับเรื่องราวที่ดีมเล่านักนะแต่ก็ดูไปแบบเพลินๆก็แล้วกันเพื่อนๆ อย่างที่รู้ๆกันในระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดีมตัดสินใจเริ่มธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะ เรียกว่าร้านค้าหน้าบ้านนะ เริ่มเพื่อที่จะให้เป็นฐานรองรับการกลับบ้านของน้องสาวของดีมนั่นเองเนาะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีโดยการเปิดร้านค้าหน้าบ้านเล็กๆนะ แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรในสวนของดีมเอง ต่อมาดีมก็ด้วยความที่ดีมไม่ชอบยุ่งกับผู้คนมาก ดีมเป็น introvert นะ ดีมไม่ชอบที่จะเป็นแม่ค้า ที่จะต้องคอยขายของอยู่หน้าร้านนะ ดีมก็เปลี่ยนนโยบายให้กับตัวเองใหม่นะ โดยการนำสินค้านะไปฝากขายที่ร้านของญาติๆกันนะ ที่หน้าเทศบาลตำบลทุ่งคลีของดีมนั่นเองนะ เพื่อตัดปัญหาในเรื่องของการที่ดีมจะต้องเฝ้าหน้าร้านอยู่ตลอดเวลานะ เพราะดีมเป็นคนที่ ที่เป็น hyper เนาะ ดีมต้องทำงานหลายอย่างเนาะ ดีมก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไปโดยการแบ่งปันขั้นตอนการตลาดนะ ไปให้กับเจ้าของร้านนะ ที่ดีมนำสินค้าไปวางจำหน่ายนั่นเองเนาะ ก็ ก็ให้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะในการขายของของพวกเขานะ โดยเราที่ไม่ต้องเอาเวลาไปยืนขายของ เราแค่นำผลิตภัณฑ์ไปวางเท่านั้นเองนะ ทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูปนะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรสดๆของเรา แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหาร ผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคต่างๆนะ ที่ดีมก็ผลิตเองนะ โดยน้องสาวผลิตบ้างนะดีมผลิตบ้างนะ ก็เริ่มเริ่มทยอยตัวผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นไปทุกวันทุกวันนะ เริ่มต้นตอนแรกๆเลยดีมก็เริ่มจากสลัดผัก แล้วช่วงนั้นตอนที่ดีมเริ่มนั้นเป็นช่วงของฤดูหนาวนะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ก็จะมีผักเยอะเลยในสวนนะ ดีมก็ทำน้ำสลัดนะ แล้วก็ขายสลัดผัก แล้วก็เมนูต่อมาก็เป็นพวกแซนด์วิชนะ เป็นแซนด์วิช ก็เป็นเมนูเช้านะ เริ่มต้นแล้วก็กำเนิดแบรนด์ชื่อว่าแบรนด์ดวงตะวันการ์เด้นขึ้นมา เพราะว่าเส้นทางการเดินทางไปวางจำหน่ายเนี่ย ทุกๆเช้าเนี่ยดีมจะได้เห็นแสงตะวันหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันเลย ก็เกิดแรงบันดาลใจให้เป็นแบรนด์ดวงตะวันการ์เด้นเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งก็เป็นชื่อที่เหมาะสมมากๆเลยเนาะ เพราะดีมชอบดวงอาทิตย์มากๆเลย โดยเฉพาะดวงอาทิตย์ตอนเช้าเนาะ จากนั้นดีมก็เริ่มทยอย มีผลิตภัณฑ์มากขึ้นแล้วก็เริ่มเข้าสู่โปรเจกต์ปันสุขนะในช่วงเย็นๆก็มีเมนูปันสุขที่ดีมขายในราคาที่ที่ถูกมากๆนะเหมือนเป็นราคาแบ่งปันกันกินอะไรแบบนี้ซึ่งดีมเป็นอาสาพัฒนาชุมชนอยู่ด้วยเนาะดีมก็ นำโปรเจกต์นี้ มาทำเลยนะซึ่งก็เป็น เอ่อเป็นเรื่องราวเดียวกันนะกับงานที่ดีมรักด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจเล็กๆให้กับน้องสาวของดีมด้วย เนาะก็แล้วก็เส้นทางสายนี้ก็เป็น เส้นทางที่ดีม นำเอา พระราชดำรินะของสมเด็จพระเทพนะของเรามาใช้ก็คือทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะก็ตลอดเส้นทางก็จะมีเรื่องราวของการแบ่งปันเกิดขึ้น ตลอดเส้นทางที่ดีมเดินทางไปมาในการทำธุรกิจของดีมเนาะส่วนในในครัวเรือนของดีมเองก็เป็น บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริอีกเช่นกันเนาะก็ ครบวงจรนะในเรื่องราวของความพอเพียงนะซึ่งดีมก็พยายามแบ่งปันสื่อสารไปในบทบาทของนักพัฒนาชุมชนด้วยนะแล้วก็ ในบทบาทระดับจิตวิญญาณของนักสื่อสารแห่งจักรวาลนะที่ดีมเรียกตัวเองแบบนั้นแล้วก็พยายามผลักดันให้ชุมชนของดีมเป็นแดนศิวิไลนะตามที่ดีมได้ มีเจตนารมณ์อุดมการณ์มาตั้งแต่ต้นในการคืนกลับสู่ภูมิลำเนาเดิมนะในการลาออกจากงานประจำมาเมื่อครั้งกระโน้นนะสิบปีที่แล้วนะ <laughs> ก็ผ่านมาจนถึงวันนี้ดีมประสบความสำเร็จนะในเรื่องราวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะดีมสามารถที่จะ ทำได้อย่างครบวงจรเลยนะซึ่งตรงนี้ใครไม่รู้แต่ดีมรู้เนาะเพราะดีมสามารถที่จะ สร้างรายได้นะจากสิ่งที่ดีมมีดีมเป็นโดยไม่ต้องแข่งขันกับใครนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองและสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขเป็นปกติราบรื่นนะแล้วก็ทวีความมั่งคั่งทั้งภายนอกภายในได้อย่างสมบูรณ์แบบ คือวัดกันได้จากดีกรีของความสุขความสบายใจนั่นเองเนาะ ซึ่งในทุกๆวันดิมก็จะได้รับความสุขความเบิกบานใจนะก็แบ่งปันทุกอย่างไปตาม วาระเวลาของมันนะก็ ร้านค้า หน้าบ้านกลายเป็นร้านค้าชุมชนไปแล้วนะตอนนี้ซึ่ง ก็ เขาเรียกว่าเป็น เอส อี เล็กๆนะที่ดิมก็ทำขึ้นมาด้วยตัวของตัวเองก่อนนะเริ่มต้นจากครัวเรือนของเราเองก่อนแล้วก็ขยายผลไปยังกลุ่มยังองค์กรต่างๆที่เราเชื่อมโยงอยู่นะหน่วยงานต่างๆในชุมชนที่เขามีอำนาจหน้าที่นะในในในทางราชการหรือว่าทางรัฐเขาเห็นประโยชน์เขาก็มาสนับสนุนเราเองนะซึ่งตรงนี้ก็ ดิมก็รู้สึกภาคภูมิใจนะในความเป็นดวงตะวันการ์เด้นหรือในความเป็นทอฝันพันธุ์ไทยนะหรืออีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อจริงในนาม ตัวจริงของดิมก็คือวิภวรรณสุขดีนะอาสาพัฒนาชุมชนตำบลทุ่งคลีนะหรือว่าที่เรียกว่าอชนั่นเองนะก็ มีความสุขขึ้นทุกวันทุกวันนะซึ่งความสุขนี้เปรียบเทียบกับใครไม่ได้นะนอกจาก การเดินทางของตัวเองนะเปรียบเทียบจากชีวิตวิถีของตัวเองคนเมื่อวานนะกับคนปัจจุบันนะวันนี้ ดิมคิดว่าประสบความสำเร็จ อย่างภาคภูมิเลยทีเดียวเพื่อนๆถ้าใครอยาก จะรับฟังเรื่องราวแบบนี้นะเรื่องราวของความมั่งคั่งสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่าศึกษาเรียนรู้ได้นะที่ศูนย์เรียนรู้ที่บ้านของดีมเองนะก็ดีมก็เปิดบ้านเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะฟรีนะชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ พอเพียงเคียงตะวันนะซึ่งก็จะเปิดดำเนินการเป็นทางการในเร็วๆนี้นะแต่จริงๆแล้วดีมก็เปิดมาตลอดนะเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วเนาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะเปิด เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะทุกคนสามารถที่จะ มาเรียนรู้ได้ฟรีในทุกเรื่องราวนะตั้งแต่เรื่องราวของการสร้างรายได้เรื่องราวของการใช้ชีวิตวิชาของชีวิตวิชาของแผ่นดินนะทั้งวิชาภายนอกภายในนะการดำเนินชีวิตให้มีความสุขนะตามหลักสัจธรรมแท้นะหรือว่า เรื่องราวของธรรมะ ภายในนะซึ่งเป็นการ ที่ที่ละเอียดอ่อนนะลึกซึ้งแต่เราสามารถสัมผัสได้นะเรามีวิธีการมีช่องทางที่เป็นรูปธรรมที่ เราสามารถที่จะสัมผัสธรรมะนะภายในได้ด้วยตัวเราเอง ด้วยงานหรือว่าด้วยวิถีชีวิต ที่เรา ใช้อยู่ในปัจจุบันของเรานั่นเองเพื่อนๆเราไม่ต้องไปแสวงหาจากภายนอกเลยนะเราจะรู้สึกอิ่มเต็มขึ้นทุกวัน ไม่รู้สึกขาดพร่องจนต้องทุรนทุรายหรือว่าทะยานออกไปข้างนอก ดิมสังเกตง่ายๆเลยนะการที่เรามีสภาวะสมบูรณ์อิ่มเต็มมีความสุขหรือเบิกบานใจเราจะไม่ดิ้นรนแสวงหาอะไรจากภายนอกอีกนะเราจะอบอุ่นอิ่มเอมอยู่ภายในอาณาจักรหรือว่าภายในรั้วบ้านของเราเราจะเพลิดเพลินกับทุกๆกิจกรรม ที่เราคิดเราทำเราสร้างสรรค์แล้วมันจะเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะมีคุณค่าส่งต่อไปยังผู้คนได้ตลอดเวลานะ การ ร่ำรวยนะหรือการมั่งคั่งนั้นมันต้องยั่งยืนด้วย เราต้องเริ่มต้นแล้วก็ให้มันเกิดขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสภาวะที่สม่ำเสมอนะสม่ำเสมอ แล้วก็ เขาเรียกว่ามั่นคงยั่งยืนอ่ะคือทุกวันอ่ะคือทุกวันนะอย่างเรามีรายได้เนี่ย รายได้มากน้อยไม่สำคัญแต่มันต้องทุกวันนะไม่ใช่ว่า ตุ้มตามวูบวาบแล้วก็เป็นไปตามกระแสนะคนคนที่บรรลุแล้วหรือว่าเข้าใจชีวิตแล้ว สมบูรณ์ในตัวเองแล้วเขาจะไม่สนใจกระแสโลกหรือกระแสใดๆเลยเขาจะสนใจแต่กระแสความรู้สึกนะหรือว่าคลื่นพลังงานภายในตัวเอง เท่านั้นนะแล้วทุกสิ่งที่เขาตัดสินใจลงมือทำมักจะประสบความสำเร็จ เสมอเพราะว่ามันถูกกลั่นกรองมาจากความรู้สึก จริงแท้ของตัวเองนะไม่เฟก ไม่ตามกระแส ไม่ทุรนทุรายหรือว่า เพื่อทำอะไรเพื่อภายนอกอะนะเขาจะทำเพื่อสนองความรู้สึก จากภายในของตัวเองเท่านั้นนะแต่สิ่งที่แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่ส่งต่อไปภายนอกมันจะ อ่าเป็นประโยชน์นะแต่ต่อผู้คนทั่วไปได้อย่างยิ่งยวดเลยนะอันนี้ สามารถวัดกันได้นะเอ่อเป็นรูปธรรมนะสามารถพิสูจน์ได้จริงๆนะที่ ศูนย์เรียนรู้พอเพียงเคียงตะวันนะถ้าใครสนใจเรียนรู้ก็ทักทาย พูดคุย กันได้นะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะแต่ก็ อย่างที่บอกนะเจ้าของ อาณาจักรค่อนข้างเป็นมนุษย์ introvert นะก็คือต้องทักทายพูดคุยกันพอสมควรก่อนนะพอให้รู้ กระแสคลื่น <laughs> ความรู้สึกก่อนนะว่าเป็นคลื่นระดับเดียวกันหรือเปล่านะไม่งั้นมันจะไม่เกิดประโยชน์นะมันจะเกิด โทษด้วยซ้ำนะสำหรับคนที่คลื่นพลังงานที่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันนะหรือว่าคิดเห็น ที่ไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกันมันก็จะเกิดกระแสพลังงานลบเกิดขึ้นได้นะซึ่งเรื่องราวนี้ดิมดิมเข้าใจนะเพราะดิมต้องผ่านแรงเสียดทานเหล่านี้มาเป็นระยะเวลานานถึงสิบปีนะดิมรู้ว่าไอ้คลื่นพลังงานต่างระดับกันนั้นมันมีผลกระทบ ต่อชีวิตนะต่อการดำรงความเป็นมนุษย์ของเราอย่างมากเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องคัดสรรพอสมควรเราไม่ต้องคัดสรรโดยการที่ ใช้พฤติกรรมภายนอกเราคัดสรรด้วยคลื่นของความรู้สึกนะเราสามารถสัมผัสกันได้อยู่แล้วเนาะอย่างเช่นวันนี้ ใครเข้ามาได้ยินเสียงของดีมในวันนี้ฟังบางคนเขาก็อาจจะปฏิเสธหรืออาจจะ ไม่เข้าใจนะหรือไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่ดีมกำลังสื่อสาร แต่ถ้าใครที่คลื่นพลังงานตรงกันระดับเดียวกันเขาจะเก็ตทันทีว่าดีม กำลังทำอะไรนะกำลังทำภารกิจอะไรนะและ ดีมเข้าใจตัวเองและเข้าใจโลกเข้าใจผู้อื่นมากมายแค่ไหนนะเพราะดิมมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วว่าดิมมาที่โลกมนุษย์นี้ทำไมนะมาเพื่ออะไรแล้วดิมจะ กำลังจะเดินทางไปไหนเนาะแล้วก็จะทิ้งสิ่งใดไว้บนโลกใบนี้เนาะ การแบ่งปันสำคัญมากเพื่อนๆเพราะฉะนั้นขั้นตอนการตลาดนะในเรื่องราวของเศรษฐกิจนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกว้างพอนะ ต้องเข้าใจเรื่องราวขั้นตอนตรงนี้มากพอ ต้องมีการแบ่งปันนะ อย่างเช่นดีมเนี่ย ดีมเอาเวลาแค่ว่าเดินใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที นำผลิตภัณฑ์ไปวางที่หน้าร้านนะ แล้วก็ให้ประโยชน์ต่อผู้ที่เขาบริการ ตัวดีมก็กลับมานอนเล่นหรือมาทำกิจกรรมอื่นที่ดีมรักๆชอบๆ โดยที่ดีมไม่ต้องไปวุ่นวายในการที่จะต้องเผชิญหน้ากับลูกค้า ซึ่งจริงๆแล้วดีมไม่ได้แอนตี้หรือรังเกียจลูกค้านะ <laughs> แต่ดีมแบบบางทีอ่าเราเลือกในสิ่งที่ เราถนัดมากกว่าดีกว่านะ โดยแบ่งปันรายได้หรือว่าขั้นตอนการตลาดไปให้กับหน้าร้านนะ หรือว่า คนที่เขารักชอบในจุดนั้นดีกว่านะ ส่วนตัวเราก็มาทำในสิ่งที่เรารักเราชอบนะ ดีมชอบปลูกต้นไม้นะ ดีมชอบ อ่า อยู่กับธรรมชาตินะ ดีมก็ พาตัวเองมาเสพธรรมชาติ แล้วก็พลังชีวิตนะมันจะจูนเข้ากับ ความเป็นธรรมชาติ ของตัวเองนะ แล้วมันก็จะกำเนิดความคิดสร้างสรรค์นะ กำเนิดไอเดียต่างๆ สุดท้ายดีมก็วนกลับมากลายเป็นพฤติกรรม ที่เป็นรูปธรรมนะ แล้วก็ ส่งกลับออกไปยังโลกอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆนะ การรู้จักและเข้าใจตัวเองนะ ต้อง ต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนเนาะ ว่าเราเป็นใคร เรา ทำอะไรนะ เราอย่าฝืนหรือเราอย่ามองไปข้างนอกนะ มองไปที่ผู้อื่น เห็นเขาทำอะไรเราก็ทำ เห็นเขาอะไรเราก็ทำเหมือนเขา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งถ้ามันถูกจริตกับตัวเองมันก็เจริญรุ่งเรืองอะนะ แต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็ มันก็ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆ ถ้ามันไม่ใช่ตัวเองเนาะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะ อ่า ก็เรื่องราวของ อ่า ความมั่งคั่งนะ ก็ประมาณนี้ ก็เล่าให้ฟังนะ ภาพอาจจะไม่ตรงกับที่ดีมเล่าสักเท่าไหร่ ก็คือภาพเรื่องราวนะที่ดีมทำมาตลอดระยะเวลา หก เดือน สรุปความสำเร็จแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยเนาะ จริงๆเนาะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านี้